คือเราเปิดร้านขายต้นทุเรียนแล้วก็ทำสวนทุเรียนด้วย ถึงกาเพื่อนเรามันเห็นว่าเราทำสวนทุเรียน ถึงมันก็อยากทำสวนทุเรียนกัน ถึงมันก็เลยมาปรึกษาเรา มาปรึกษาที่บ้านนี่แหละ เราก็เล่าให้มันฟังว่าสวนทุเรียนค่าใช้จ่ายมาก ถ้าว่าไม่มีทุนทำสวนทุเรียนไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินเยอะ เหมือนทำนู่นทำนี่ทำนั่นสารพัดทำใช่ไหม ถึงเราก็แนะนำมันไปว่าพันนี้พันนี้พันนี้ ถึงมันก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะปลูก เพราะว่าช่วงเนี้ยเขาโค่นยางกับปลูกทุเรียนกันจังหูแล้ว มันว่าทุเรียนราคาโล 200 300 นู่นอะไรพันนั้นเลย มันก็อยากปลูก ถึงเราก็ไม่อยากขัดใจเพื่อน เราก็เออ อันปลูก อันเอาต้นทุเรียนเราไปปลูก มันก็เลือกเป็นต้นทุเรียนพันธุ์เสียบยอดหมอนทองเอาไปปลูก มันว่ามันเอาไปปลูก มันนั้นตั้งใจว่าจะปลูกกันสัก 100 ต้น ถึงมันก็เลยเอาไป 50 ต้นก่อน ถึงเราก็ถามว่าก่อนปลูกกันทำที่ไว้หรือยัง ทำที่ ทำระบบน้ำอะไรยัง ถึงมันบอกว่าเดี๋ยวมันค่อยทำเรื่อยๆ มันว่าเดี๋ยวมันค่อยทำเรื่อยๆ มันทำสักสองสามแถวก่อน เอาไปปลูก 50 ต้น มันก็ต่อน้ำไปสักสามสี่แถวก่อน พอเนี่ยมันค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆ ถึงเราว่าเออ เออ เออ โอเค โอเค แค่นั้น ถึงมันก็หายไปสัก 3-4 เดือนได้ มึงหายไป ถึงอันนี้มันกลับมาแล้ว ถึงมันก็ว่าอีมาเอาต้นทุเรียนไปซ่อม พอดีต้นทุเรียนตายสามสี่ต้น ถึงเราว่าโอเค ถึงเราก็เลยถามมันว่าตอนนี้พันพรือมั่งสวนทุเรียน มันก็บอกว่าหายก็ไม่ใช่ค่อยเท่าใด ค่าใช้จ่ายก็ไม่ใช่มากนี่ มันซื้อปุ๋ยนี่ ซื้อปุ๋ยสอบ 500 นี่มาใส่ ว่างามเรียมขาดเลยว่า มันว่าเรียนงามขาดเลย ถึงอันเนี้ยมันก็ว่าเออ ว่าเราแหลงเวอร์เกิน ว่าค่าใช้จ่ายไม่ใช่เท่าใดนี่ว่า ถึงเราก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ในใจกูแบบ เออ มึงปลูกได้ 3-4 เดือนเลยนี่ฮะ เรียนมึงยังไม่ใหญ่ทีเล่า เดี๋ยวตาเรียนมึงใหญ่ได้รู้สึก คือเรียนมึงตอนนี้อายุ 4-5 เดือนพันนี้ ใช้ปุ๋ยกำสองกำนี่ ใส่ปุ๋ยเท่ากำมือนี่ ถึงเดี๋ยวตาเรียนมึงใหญ่ตอน 3-4 ปีพันนู้น ได้ใส่ปุ๋ยต้นละโล ต้นละโล คิดเลย ตอนนี้มึงปลูกช่วงทุเรียนที่ว่าฝนมันตก อาทิตย์หนึ่งฝนตกสัก 2 วัน พันนี้มึงไม่ต้องรดน้ำอะไรมาก ค่านงค่าน้ำยังไม่มาก ถึงเรียนเล็กๆ พันนี้รากมันดีและรากมันแข็งแรงแล ถึงเพลี้ยอะไรยังไม่มี เดี๋ยวตาเรียนมึงเป็นเพลี้ย มึงจะได้รู้สึก เพลี้ยดูดยอดเม็ด ถ้าไม่ฉีดยาเพลี้ยนี่จบเลย ยิ่งเพลี้ยไฟร้ายแรงนะมึงเอ้ย มันดูดยอดจนดอก จนยอดเหี่ยวเม็ด หลุดเม็ด ใบร่วงเม็ด ถึงนะ บอกเลย ขนาดท็อปลงมันยังไม่รู้เลยว่าท็อปคืออะไร เชื้อราก็มันไม่รู้จักทีเลยว่าราชมพูคืออะไร รู้จักแต่ราดำ ถึงบอกเลย เรียนเล็กๆ พันนั้นมันกินน้ำไม่มาก รดน้ำสัก 5 นาที 10 นาทีต่อวันก็ได้แล้ว พอเรียนใหญ่มึงต้องรดเป็น 30 นาที มึงต้องรดเป็นครึ่งชั่วโมงนั่น ถึงเดี๋ยวตา ตอนนี้มึงยังไม่ต้องฉีดพ่นทางใบ มึงใส่ปุ๋ยทางดินไปก่อน แต่พอเรียนมึงใหญ่ มึงต้องทำใบ มึงก็ต้องซื้อเครื่องฉีดยาเรียน ต้องซื้อยาเรียน ต้องซื้อปุ๋ยแก๊สมาฉีดเพื่อทำใบทำดอก นี่ขนาดมึงปลูกได้ 3-4 เดือน ต้นเรียนมึงตายไปแล้วสามสี่ต้น ถึงเดี๋ยวพออนาคตข้างหน้า ต้นเรียนมึงท็อปลง พันนี้เชื้อราลง เพลี้ยลง มันจะแรงกว่านี้ ไม่ใช่ว่าเราจะมาสปอยนะ แต่ว่าเราพูดให้เห็นตามหลักความเป็นจริง เหมือนเราทำสวนเรียนมา มันมีปัญหาเยอะมาก ไม่ว่าจะหนอนเจาะกิ่ง เพลี้ยไฟไรแดง เป็นโรค เป็นรา น้ำท่วม น้ำน้อย น้ำแห้งแล้ง มันมีปัญหาทุกครั้งเลย ต้นทุเรียนมันไม่ได้ทำกันง่ายๆ ใครปลูกก็ปลูกได้นั่นแหละ แต่เลี้ยงให้มันโตแล้วมันเป็นดอกเป็นลูกมันยาก นี่ขนาดสวนป้าเรานี่ 7 ปียังไม่เป็นดอกเลย ถึงบอกว่าอีทำทุเรียนตามธรรมชาติ ไม่ทำสาร ไม่ทำสาร พอลาลาไปยกฉีดสารอยู่แล้ว แรกๆ ไม่ทำสารได้เลย แต่พอได้รับผลผลิต คนเรามันมีความโลภอยู่ในตัวอยู่แล้ว มันก็อยากได้ผลผลิตมากขึ้น ยังไงมันก็ต้องทำสาร ถึงเรียนนอกฤดูหรือในฤดู ถ้าทำไม่เป็นนะ มันก็ไม่เป็นดอก ไม่ใช่อีมาว่านะ แต่ขนาดสวนใหญ่ๆ ที่เขาปลูก 20-30 ไร่ บางทีเขายังเอาไม่รอดเลย เขายังเอาไม่อยู่เลย สวนลุงเรานะ ต้น 7-8 ปีแล้ว ลูกใหญ่โตแล้ว ทำท่าได้ตัดผลแล้วนี่ ทบลงไปทั้งสวน ต้องตัดเม็ดตัดทั้งกิ่ง ตอนนี้มึงอย่าทำเก่ง บอกเลย ตอนนี้เรียนมึงเพิ่ง 3-4 เดือนเลย ยังไม่ถึงเวลา ไอเราอะไม่อยากอะไรหรอก เราก็ไม่ได้พูดว่าอะไรมันนะ แค่เราคิดในใจเฉยๆ เดี๋ยวก็เจอ